พ่อปู่โละปลาแกสะจ้ะ
มีเกือบ2 โลผมว่าพี่น้องปลาดุกน้อย
<laughs> พ่อจอดจับหาง
ปลาดุกน้อยตัวบักใหญ่
หัวหอมแดงบักเขือเทศบักพริกผู้ใดอยากได้แบบสีหอมๆเกรียมๆก็คั่วคันมีพริกหยวกก็สิแซ่บไปอีกแบบหนึ่งเด้อจ้ะแบบเผ็ดแรงกลมกล่อม
พี่น้องหนึ่งปลาดุกมากันแต่ชั่วโมงนึงแล้วปลาที่โอ้หนึ่งสดน้ำดิ
นึ่งสดน้ำ
แขกเว้ย
โอ้เด็ดฟันปลากระป๋อง
นี่เด้พี่น้องเสื่อนพระอีตูลงไปบางอย่างหอมหุยๆระบาดหนึ่งปลาดุกใหญ่ครับมื้อนี้ก็ได้
เดี๋ยวไปไหม
เบิ่งเอารถพี่น้องเลย
สวัสดีค่ะพ่อน้อย
สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านครับ กำลังว่าจะโค้ปลานึ่งครับพี่น้อง กินกับต้มหน่อไม้บ่ลูก
หนึ่งปลาตำแจ่วปลาแดกต้มหน่อไม้อันนี้หมด
ก็จะเกษียณละ
พี่น้องเบิ่งจ้าปลาดุกน้อยอีพ่อ
<laughs>
โอ้ย พ่อปูตาเนียงไปแล้วพ่อ
เราตัดแล้ว
พ่อปูโละปลาแกสะจ้ะ
มีเกือบ2 โลผมว่าพี่น้องปลาดุกน้อย เดี๋ยว มันได้อุ้มเฮินดิ
เอ้าได้สิจับได้
ได้ลูกจังไรมันก็เมื่อยมันก็อย่าตีน
อ๋อ เอาพ่อถือไว้ <laughs> พ่อจอดจับหาง
ปลาดุกน้อยตัวบักใหญ่มันวาง
ชูหางบ่ได้บ่พ่อ
มีได้ลูกเดี๋ยวเราค่อยสู้ลองมึง
เอาใส่กระด้งซะ ไปแล้ว
หน้า
พี่น้องเอ
<laughs> นี่แหละครับพี่น้อง้
ยพ่อปูก็ได้
อ่อนสอนตัวปลาดุกเนาะ นี่เด้
เอิ้นพันธุ์อิหยังพ่อเอิ้นบิ๊กอุย
จังหวะเด้อ
อนาคอนดา
ต้องถามพ่อรุ่นก่อนรัสเซียของบีคุยวุ่น
จ้ะ
หนึ่งป่าพี่น้องครับมื้อนี้แซ่บๆนำกันเด้อครับ
เดี๋ยว ก็มืดค่ะ
มันฝนจะตกเด้ลูก
เออเอา
ลองนี่ละ
เอ๊ะจักโตนี่พ่อมีจักโตตัวใหญ่มีจักโต
มีตัวเดียววันนี้ยังแต่ตัวน้อย
อ๋อเอาหนึ่งตัวเดียวก็พอ
เอาตัวเดียวจบ
นั่นไว้ถ้าป่น
<laughs> ไว้แต่ป่นบ่ลูก
อันนี้ตำเครื่องจ้าพี่น้อง อยากตำคัก ทายน้ำกับบ่ทัน
เบิ่งโหลดพี่น้อง
พริกตะไคร้กระเทียม ข่ามีบ่
บ่ใส่
แล้วก็แม่กำลังซอยใบบักกูดใส่จ้ะ ตำใส่กันมุนๆแล้วก็ไปหมักหอมๆ
อันนี้ก็ทุบใส่
อ้าว
เอาใส่มันบ่ถือกันนี่มันสิ
กระตูดอยู่นั่นล่ะ
เจ้าไปจัง
คนหูบ่ดีคนหูบ่ดีคุยกัน มักได้จ้าบัดนี้เครื่องสมุนไพรตำไว้ใส่ลงไป ใส่เกลือค่ะ สิหมักถิ้มไว้ประมาณมื้อนี้ได้อยู่ประมาณ2 ถึง 3 ชั่วโมง
ตอนนี้มันจักโมงแล้วตอน
<coughs> 9 โมง 10 11 2 ชั่วโมงจ้ะ
เฮ้ยประมาณนึงพี่น้องเอ้ย
ถ้าจะให้ดีก็ หมักข้ามคืน นี่แบบเร่งด่วนค่ะ
บ่ได้
เกลือผงชูรสน้ำปลานี่แม่
บ่ได้ซื้อเอาจักหน่อย
ใส่ หอม นานละ คลุกเคล้าให้เข้ากัน จัดเรียงใส่กระแบะไว้จ้ะเตรียมนึ่ง ป๊าด
พอสิ
ก็พอได้เป็นผู้ตั้ง
เอง
เสิร์ฟสมุนไพรลงไปคุณยาย
เฮาน่ะเฮ็ดให้มันดีแล้ว
<laughs> แม่เอาใส่เห็นไหมน้ำหล่องมันนั่น นั่นละ พี่น้องน่ากินมาก อันนี้ก็กำลังต้มหน่อไม้จ้าพี่น้องต้มเสริมหน่อไม้อู้ยโอ้ไอไว้จะกินกับแจ่วปลาแดกแซ่บๆนึ่งปลาแซ่บๆจ้า หน่อไม้พ่อเอามาแต่นาจ้ะ ปิดไว้ก่อน เสร็จแล้ว
สวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอุ้ย
สวัสดี
อึ้งตึงอยู่ลูกสาว
สวัสดีค่ะ อาจารย์ว่าโอ๊ยจะเห็นหน้าผู้ให้ปานนั้น
<laughs>
อุ้ย งูน่ะ
ชาวมะลิ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยว ล้างหม้อจ้ะ ล้างหม้อใส่ยาไหนออก
ห่วย
วางยาต้มหน่อไม้ไง <laughs> เป็นหยังตามย่านบ่
ฮะ
ย่านบ่
ย่านอีหยังครับ เกิดมาเป็นคนสารหนึ่งบ่ได้ย่านปานนั้นเด้
เดี๋ยวเจอ
<laughs> เจอยังครับ
ไซยาไน
อย่าเว้าเล่นอย่าเว้าเล่นแม่ทราย
บ่นี่ต้องบอกพี่น้องให้เข้าใจว่าหม้อนี้เป็นหม้อต้มหน่อไม้หน่อไม้ดิบมันจะมีสารที่ชื่อว่าไซยาไนด์อยู่ในหั้นเด้อจ้าพี่น้องอย่าไปหากินหน่อไม้ดิบเด้อแต่ว่าก็มีหน่อไม้บางประเภทบ่เพิ่นว่ากินดิบได้ แต่ก็อย่าไปเสี่ยงเถอะค่ะ ตายขอร้อเด้อ ที่หนึ่งปลาแล้วเด้อจ้าพี่น้อง
<laughs>
นี่ค่ะทุกคนหน่อไม้ที่ต้มจืดเรียบร้อยแล้วจ้าอันนี้เราก็จะไปแพ็คเก็บไว้ถ้าแกงถ้ากินกับตำบักหุ่งถ้าอิหยังก็ว่ากันไปจ้ะ ลืม ยืนถ่ายอยู่ตั้งโดน
บ่ไปได้ขันของบ่ไทยครับผม
ชีวิตติดกล้อง หนึ่งปลาจ้ะ ปลาพ่อปูได้นี่ตามพ่อกับแม่ตามมาส่งได้นี่
<laughs> ครับ
เอาฝามาปิดจ้ะ ปิดเก่งคือพ่อหน่อยปะ
ไอ้ตั้มแบบปิดสูตรผู้ใดครับ
เดี๋ยวซ้ายซะเบาๆหนึ่งทิมไว้ค่ะ
เรียบร้อย สวัสดีครับพี่น้องครับผม
เดี๋ยวซ้ายสิไปตำแจวจ้ะ
มื้อนี้นี่พ่อน้อยกับ แม่แม็กกับไอยินกับพี่นิดเพิ่นแพ็คปลาร้าอยู่ทางพุ่นครับผม
เขาเห็นนักกินทะ
มื้อนี้ก็สิเป็นหน้าที่ของกฐินน้อยเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน หาครับผม
ตั้งอย่ายิ้ม อย่ายิ้ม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 สมมติคือมาลี อยากอ้างอยากอ้างแทนแทนแทน ลวกเห็ดปวกไว้จ้ะ แม่แม็กเอามาให้ แม่ค่ะ อัน นี้สิขัวแจ่วดอกจ้ะอันนี้อันนั้นของคนน้อย
ก็แซ่บนะครับใช่ครับ
อาหารแล้ว เฮ็ดน้ำซุปไว้ให้น้องมะลิจ้ะผักกาดขาวข้าวโพดแครอทบักอือสายพันธุ์นั้นนี่นั่นบรอกโคลีไก่หัวหอมใหญ่โอ้หลาย
แต่ถ้าเฮาคือดำนะครับใช่ครับ
หือ
กระทะเฮา
โอ้ยแม่ของทรายไปขัวข้าวคั่วทรายอัน
อ๋อ
ล้างขัดบ่ทันได้ออกหมดอยู่เฮ็ดบาปทรายกะดอแม่ใหญ่อันนี้ก็
อืม <laughs>
ขัวใส่น้ำนำจักหน่อยเด้อจ้าพี่น้อง หัวหอมแดงบักเขือเทศบักพริก3สายพันธุ์ แล้วก็กระเทียมจ้ะ
อันนี้เป็นน้ำต้งน้ำฝนครับผม อยากบอกเลยครับว่าเย็นสบาย เย็นสบายครับผมเอาไว้ถ้าล้างจานล้างนั่นล้างนี่ครับผม
ฝรั่งกินข้าวโพดบ่
กินอยู่ครับ
อกไก่บ่
ฟังทางพุ่นกับบ้านน้องจอมครับ ช่วงนี้น้องจอมฝึกงานครับผมฝึกงานอยู่เมืองบัวขาวครับ
ถ้าเราเฮ็ด ขัวสุกแบบนี้จ้ะมันสิสุกบ่ถึงข้างในเวลาเราไปตำแจ่วมันก็จะแบบ
เก็บไว้ได้โดน
อยู่ได้โดนบ่บูดง่ายจั่งซี้นะ หรือแต่สิแซ่บอีหลีก็คือเอาไปจี่ไฟจ้ะสุกใส่ขี้เถ้าก้นเตา
สูตรแจ่วแมงดาพ่อน้อยซอยเดิมกับประมาณนี้แหละครับผม
ผู้ใดอยากได้แบบสีหอมๆเกรียมๆก็คั่วต่อยก็ได้เด้อจ้ะ ใส่ละฟังค่ะแต่บ่ได้ใส่ไฟเบิ่งนี่ขั้นต่ำเลือกเบิ่ง เป็นจั่งซี้ โคกน้อยสากใหญ่มื้อนี้ เราก็ตำเนาะยั่วให้มันแตกกันจ้ะ
หอมนะใช่เนาะ
ระวังตานะจ๊ะ คันมีพริกหยวกก็สิแซ่บไปอีกแบบหนึ่งเด้อจ้ะบ่เผ็ดแรงเกินไป
เอาเฮ็ดจั่งใดก่อน
ตำก่อน ฮะ
เอาเฮ็ดจั่งใดก่อน
หมอลำบ่อย
<laughs>
จากผัก
ผงชูรสครับผม
เด้อจ้ะ
ปลาแดกพ่อน้อยซอยเดิมครับ
อันก่อมันสิมีลูกโดดมื้อเช้านี้ เพราะว่าอยากจ้ำปลาแดกกับลูกโดดกับบักนาวจ้ะก็เลยตักให้บัดทีนี้ก็เลยตักตื่มอีกมันสิมีบักนาวป่นแล้วนิดหนึ่งเด้อจ้ะ ผู้ใดอยากได้ก็ ซื้อโลดจ้ะ สนใจมาเลย
พี่น้องซื้อปลาแดกพ่อน้อยซอยเดิมไปนี่พี่น้องสิได้รับความแซ่บความนัวครับผม บ่ได้กินข้าวบ่แซ่บก็สิได้กินข้าวแซ่บครับพี่น้อง
ถูกต้องค่ะ
หอมได้เนาะ หอมปลาแดกห่วยๆบวกกับบักพริก บวกกับไอ้หอมแดงบวกกับบักเขือเทศคั่วนี่
สุดแต่บ่มีผักชีผักหอม
มันหอมจริงๆครับ อาเทลงมาเลยสาว
ฮะ
อาเทลงมาเลยจ้า
<laughs> ไปได้มาแต่ไสคะ
ผู้สาวเนาะเห็นสาวเขาเจ้าเว้ากัน
พี่น้องเอ้ยเบิ่งตอนปลาแดกบ่ ปลาแดกเป็นแล้วเด้อจ้าบ่มีคาวแน่นอน
โอ้มืด
นี่เด้อจ้าผู้ใดอยากไปตำแจ่วแซ่บๆนัวๆคือทราย ปลาร้าพ่อน้อยซอยเดิมกระปุกละ105 บาทจ้าพี่น้อง ไปตำแจ่วก็ได้ตำบักหุ่งก็ได้ใส่แกงใส่อ่อมใส่อิหยังก็แซ่บค่ะซื้อไปนี่ได้กระปุกไปใส่พร้อมเรียบร้อยเด้อจ้า
สิ่งที่พี่น้องสิได้ในสื่อแจ่วพ่อน้อยซอยเดิมนะครับเนาะ
ซื้อปลาแดกจ้า
จากคนที่เฮ็ดกับข้าวบ่แซ่บนี่จากคนที่เฮ็ดกับข้าวบ่คักนี่ลองซื้อไปนี่ แซ่บจนเลียมือครับผม
ใส่หลายเค็มหลายเด้อค่ะ
เอ้าใส่หลายแซ่บหลายตัวที่ว่า นี่ครับผม
มาค่ะมากินข้าวกับนึ่งปลากับตำแจ่วนำกันจ้า
จักเปอร์เซ็นต์เหรอครับใช่ครับ
อุ้ยผึ่งปุกข้างหม้อนะ
นี่ ประมาณ 25% เนาะครับเนาะ
สวัสดีครับพี่น้องครับ พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่าน เดี๋ยวเราพาพี่น้องมาเบิ่งปลาแดก ถึงสวยงามถึงเป็นตาแสบเด้อพี่น้องนี่นะอันนี้เป็นปลากระบอกปลาซอยเด้อครับพี่น้องงามนี่แหละ อู้ปลาแม็กซี่กับเพิ่นเบิ่งจักโตนะเนื้อมัน
ปลาสร้อย
ถ้าเพิ่นได้ชมความสวยงามของเนื้อปลาซอย
ปลาสร้อยหอมๆ
ถ้าภาษาผู้ไทยบ้านผมก็ว่าปลากระบอกพี่น้อง ถ้าภาษากลางภาษาลาวก็ว่าปลาสร้อยคนนะเบิ่งรสเนื้อมัน สีชมพูอ่องต้อง เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ถ้าพี่น้องผู้เลิศสนใจก็ สั่งซื้อได้เด้อครับ พิมพ์คำว่าสนใจใต้คลิปนี้เลยก็ได้ครับพี่น้องแล้วได้ไปอยู่ไปกินครับนี่ปลากระบอกปลาซอยครับกระปุกละ105 บาทครับพี่น้อง ค่าจัดส่งกันเลยเพิ่นมาดู
ค่าจัดส่งครั้งละ50 บาทครับพ่อครับ
ครั้งละ50 บาทนะครับพี่น้องค่าจัดส่งขั้นเอา2กระปุก3กระปุกก็อยู่ที่50 บาทคือเก่าครับพี่น้องแม่นได้นอนลูก
แม่นครับพ่อครับ
นั่นแหละ ขั้นเอากระปุกเดียวส่งมันจะได้เสียค่าส่งแพงแค่ไหนขั้น2กระปุกขึ้นก็ เป็นประหยัดลงได้ครับค่าส่ง3กระปุกขึ้นยิ่งประหยัดลงครับพี่น้อง นี่แหละครับตัวปลาซอยงามนี่แหละครับ อันนั้นก็น้ำปลาซอยเด้อครับนี่แหละน้ำปลาซอยครับแยกน้ำแยกก้อนครับ ความบรรจุนี่คือโตมันนี่ ใส่400 กรัมครับพี่น้อง แล้วก็มาตักน้ำเข้าไปอีก ประมาณ500กว่ากรัมก็อยู่ที่960 กรัมครับพี่น้องมีฮอตกิโลเด้อมีถึงกิโลเพราะว่ามันปิดมีได้ครับกระปุก มันบรรจุได้แค่นี้นี่นะครับ เสื้อหลายกว่านี้ก็ล้นครับพี่น้อง ก็เลยเสื้อแค่960 กรัมครับพี่น้องกระปุกละ105 บาทครับโอ้ ตำมะฮุ่งได้หลายเธออยู่เด้พี่น้องเอ้ย ฮะถ้าพี่น้องเพื่อสนใจกับพิมพ์คำว่าสนใจใต้คลิปนี้ได้เด้อครับอันนี้เป็นปลากระดีตัดโหครับ ต้องการจะได้ปลากระดีจะได้ปลาสร้อยมีมดครับตอนนี้พร้อมครับพร้อมให้พี่น้องได้อยู่ได้กิน ครับขอบคุณเด้อครับพี่น้องที่ซื้อไปอยู่ไปกินแล้วก็ได้ที่พี่น้องกำลังเอาเยี่ยมมาชมเบิ่งกับขอบคุณล่วงหน้าไปก่อนเด้อครับผมขอบคุณครับ
นี่ครับอันนี้เป็นสินค้าที่พ่อแม่พี่น้องจองไว้เรียบร้อยแล้วได้ครับเนี่ยครับเดี๋ยวรอบต่อไปก็สีส่งหมดนี่เลยครับผมนี่ครับ
พี่น้องหนึ่งปลาดุกมากระเตะชั่วโมงนึงแล้วคิดว่า
โอ้
ปลาติโถหนึ่งสดน้ำเด้
หนึ่งสดน้ำ
มีได้เสื้อน้ำมันคือน้ำคือหลายล่ะ
โอ้ยหลีครับพ่อครับ
แต่ว่ามันอายมันขึ้นไปหาฝาหม้อแล้วมันก็ตกลงมานี่เนาะ เดี๋ยวเสื้อผ้าอีตูกันเด้อพี่น้องบัด
หอมคือจังหนึ่งไก่เนาะครับพ่อครับ
แม่นลูกคันเสื้อโฮซิเคอร์ได้หลายมันหอมจะได้ลูกโฮซิเคอร์เพื่อมากูดเข้าไปเดี๋ยวปิดฝาหม้อไว้เถอะอัน
อ๋อ
ผ้าอีตูนยกจักหน่อยนึงก่อนเด้อพี่น้อง นาทีเดียวก็ได้กะ
นี่ นี่
นี่ เจียบอยู่ลูก ยังเปิดง่าย
<laughs> นี่ครับขายแก้วก็ต้องกินแก้วครับผม <laughs> แก้วแมงดาพ่อน้อยซอยเดิมนะครับ
พวกนี้มีคะแนนมดอยู่เลย ถือหลายแสบหลายเด้อ
อันนี้เป็นสินค้าตีกลับด้วยนะครับพ่อครับเข้ามา
แมนสินค้าที่ตีกลับมาแล้วครับพี่น้อง มีเปลี่ยนเพอเด้อครับพี่น้องแซ่บคือเก่าแต่ว่าหามีขายต่อเด้มีแต่เอาไว้กินอย่างเดียวครับคันตีกลับมานะ หากินไม่ทันก็ย้ายพี่น้องกินน้ำครับ
นี่ครับแจ่วปลาร้าแมงดาพ่อน้อยซอยเดิมครับผม ใช้ปลาร้าใช้แมงดาตัวเป็นๆโอ้นี่ครับนี่ครับ
ปลอดภัยถ้ามันบูดมันถ้ามันมีความบูดนี่ฝามันละโก่งขึ้นครับพี่น้องนี่คันฝาเรียบปิดอันนี้มีได้ปัญหาเด้อ โอ้เล็บก็แห้งมีดี อายุ แท้เว้ย
นี่ปันปลากระป๋อง
โอ้โหฟงบ่ลูก ของแท้ฟง
<laughs>
เข้าตาลูกเขยดิเนาะ
ดีอยู่ครับใส่แว่นตาอยู่ครับ
ไงพี่น้อง
โอ้แต่เสียบแต่ครับพ่อครับ
ฮะบาทนี้
นี่ครับผม
แซ่บอยู่แล้วแจ่วแมงดาไม่ต้องห่วงจำยามเลยโอ้หอมทุกยามแซ่บทุกยาม
ปาดแม่ครับเฮ็ดละโงก
ละโงกงามคัก
เฮ็ดละโงกคุณนิโก้บ่ครับแม่ครับ
แม่น ขอบคุณหลายๆเด้อคุณนิโค เดี๋ยวสิใส่ผักติ้วบ่ทีนี้ เหลืองอุ้ยหุ่ยดีจังหยังนี่พุ่นน่ะมีแต่ดอกจุ่มๆงามๆน้ำเหนียวติ่งๆเด้อลูกบ่ได้อั่น คือแต่เก่าเด้
เห็นแต่ในคลิปพี่สามมาหน่อยไหมครับกองเต็มตัวขอบคุณหลายๆด้วยครับคุณนิโก้ครับผม
พุ่นน่ะพี่น้อง พุ่นน่ะ สิได้กินแซ่บแล้วบัดนี้
หอมเนาะครับแม่ครับ
แม่น
ถือใจสายเห็ดคักๆเลยครับเนี่ย คุณนะ โอ
โอ้โห้ตะปะ
ย
ปานหม้อมะลิ
คุณนะ วันนี้
โอ้ปลาเด็กบอง
กับเขาวปันภัตตาคารด้วยครับผม
ครับวันนี้
น่ากินหลายอย่างครับ
อันนี้ฟันไฟอันนี้
<laughs>
ไม่มีดิ่งวัตถุทา
นี่เด้พี่น้องเสื่อนข้าวอีตูลงไปวางยาหอมหุยๆระบาดเนี่ย
เดี๋ยวร่อนหมอสมอน
หนึ่งปลาสดน้ำครับผม
ผงหม้อกันเด้อพี่น้องบาดนี้
ได้เดี๋ยวตักไว้ก็เลย
ตั้งสิเลยละเฮาตั้งนี่ก่อนเนาะ
ปันกิ่ว
นี่พี่น้อง
ได้หลายปานนั้นก็
หนึ่งปลาดุกใหญ่ครับมันคืออะไร เบิ่งเอารถพี่น้อง
อันนี้เขาเอิ้นว่าปลาดุกรัสเซียเด้เนาะครับพ่อ
จังหวะนี่
แต่ว่ามันนอก
ก็ถามพ่อรุ่น
ปลาดุกยักษ์เลยครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อรุ่นแม่ตู้ที่เอาปลาดุกใหญ่มา
ปลาดุกสั่งหรือว่า
อยู่ให้กิน
ปลาดุกสั่ง
ไปอีตู้พกไปนำ
ปลาดุกเวล
เดี๋ยวกันเด้อถอนทางหาง
เขาไปกรีดยาง
สาร
สองอย่างนี่แหละบ่ยักษ์กับสร้างนี่แหละปลาดุกใหญ่ปลาดุก
ตัวนี้ล่ะ
ตอนโหอยู่สิเลยเนาะตอนโห
อ๋อพอผ้าหัว
เออมันใหญ่ใหญ่ปาง
ตอนนี้ว่าปลาตัวใหญ่ๆหัวขึ้นหน่อยแต่สนุก
ปลาปลาเกิน
ปกติพ่อก็ว่าละรักษาลิขสิทธิ์พ่อไว้ว่าละมีผ้าละเราบ่ได้บ่ได้ต้องผ้าเราบ่สุกโอ้ยว่าเสียลิขสิทธิ์ไปเลย
เห็นก้อนประเดี๋ยว
เห็นแล้วมันนี่โทรทัศน์คุณ
ใหญ่ปางแล้ว
มื้อนี้กินข้าวหลายคนครับผมม่วนๆครับ
มีแต่แนวแซ่บๆเด้อพี่น้องมื้อนี้มาเด้อครับ
เอาก็บอดีเพิ่นบ่
เออสวัสดีเพิ่นเทื่อนึงมาเด้
บ่สวัสดีครับโอ้ยสร้างผู้เก่าเหรอครับหน้าเดิมๆโอ้ยมื้อนี้อาหารหลายครับบันภัตตาคารเลยมื้อนี้
ผู้เก่าแล้วมันมีเปลี่ยนสร้างได้ไอ้ ว่าละแล้ว มาพี่น้องบัดนี้
กินเลยไม่เป็นไร
FC ทุกคนทุกท่านจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดี มาแซ่บๆนำกันเด้อกันนะตับมันนี่ละก่อน
ไม่เป็นไรผู้เปิดก็เปิด
เอาน้ำเดียวเนาะให้สำลีเท่าตับมัน
กินตับปลา
ใหญ่โอ้
นี่ถึงตับถึงมันผมเด้ มันตับปลา
นี่ก็เห็ดบ่นี่
มันปลาดุก
ผู้ใดพระเอิ้นปลาดุกรัสเซียมันบ่แม่นในบ้านเฮาก็เอิ้นปลาดุกยักษ์บ่ปลาดุกยักษ์กับปลาดุกสร้าง
ปลาดุกบันดงน้อยพี่น้อง
เพราะมันตัวใหญ่นี่
ใหญ่ๆทางตาเอาไปแม่เออ
ไอ้เราปลาแดกมาฉีกนะเฮ้ย
ไม่พี่เด็ดต้นไปพี่เด็ดเอาปลา
เดี๋ยวนะ
แซ่บพี่น้องมาเด้อครับ
แดกเด้อครับเด้อโอ้ยสีปลาแดกยายปางแล้วมื้อนี้หน่อยไปเดิมนี่ขออนุญาตบาดคำเด้อครับเด้อโอ้ยมันเจ้าอดบ่ได้ซิมเลยมันเจ้านี่
เบิ่งเด้อมันพี่น้อง
สินมันก็งามแต่ว่าโอ้มันก็มีหรือบ่เหรอ
ครับยังไงเลยครับ
เอาของใส่บ่ทันพ้องบ่ให้ครับเลยจะแดกเลยมันเจ้าอดบ่ได้มันหอมเลยสัตว์เลย
ข้าวโอ๊ต ติ๊บมีมืด
ที่จริงผมก็แดกตอนเดียวกันแล้วเด้เอาหลายปานนี้มันเป็นถูกนะมันกินบ่เบิด
สดก็ขอบคุณคุณนิโคอีกครั้งเด้อครับขอให้เจริญรุ่งเรืองเด้อครับส่งอัน
แล้วงก
เฮ็ดละโงกมาให้อยู่ให้กินอีกครั้งละครับโอ้มัน2-3รอบแล้วขอบคุณหลายๆเด้อครับขอให้เจริญรุ่งเรืองอ่ะสดกันเด้อบัดนี้
ด้วยเป็นอภิมหาเศรษฐีเด้อคุณแม่โคเอ้ยเห็นละโงกของแซ่บ
นิโค
นิโคบอก
เออนิโค มันแมคโคเด้อ
ให้เจริญรุ่งเรืองให้ร่ำรวยให้เป็นอภิมหาเศรษฐีนะครับเด้อแกงให้ละโงกแซ่บปานนี้
เป็นได้
สีปลาแดกใคร
อาทิกโอ้
สุดยอดพี่น้องเลย
โดน ปลาแดกพ่อน้อยซอยเดิมแซ่บครับ สีหลายแซ่บหลาย กันนะ
เอาเลยให้จัดเต็มที่
แล้วเอาให้ใจจักตอน แซ่บเนาะ
โอ้แต่ละอย่างนี่แนวนี้เลยครับพี่น้องนี่
ครับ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 
สุดยอดมันนี่แซ่บมาเด้อครับมาแซ่บๆนำกันครับ
เออต้มน้ำใหม่ไหม
มันมีแต่วันพระวันเน้นบ่มีบ่
เอาเลยนะครับ
เอาเลยบ่
ครับ
นั่งรอยอดก็ได้แล้ว
มาเด้อครับแซ่บขนาดเด้อ มันของก็รอได้บ่ รอเบิดแล้วเหลือแต่กี่ไร่
แล้วเข้าไอ้ว่ามันยังก่อนทุนที่รันจะซับเนาะ
ผู้นั้นครับแล้ว
แม่นก็ตอนเป็นบ่าว
สาวเป็นเบาเนาะ ถึงงานบวชงานถึงเจ้าผู้เขียวผู้เบี้ยตอนแรกคอนแกน30คนข้าบวชบรมหัวละข้างรถกลุ่ม ผู้สาวนี่ว่าแบบตักน้ำเทถิ่มพร้อม ตักเต็มดอกเทถิ่มมาตักใหม่
ยังมาไม่ผู้เบา
เห็นความรอของทางเทวริตเด้
วางสิเบาอีหยัง
อีหลีเด้เห็นงานบวชแล้วก็เขาตัวเห็นอยู่ว่ามันคือน้ำได้น้ำก้นหมดแล้ว
ตั้งใจฟังตั้งนาน
อยู่ไอ้สำเร็จเรา
เห็นความรอว่าท่านบัดที่เว้าสรุปลงให้
นี่ขนาด 60กว่ายังซ้ำนี้เนาะ
62ครับ62นี่บ่ต่อ2 ปีกว่าเด้
อันพี่น้อง
ผมละเงิดอายุทรยศไหม
คุณครูเกษียณอายุกะที่ชอบถีบจักรยานกะ
เออแม่นฝากฟังเลยเด้อ
ฝากฝังอ้ายแหน่เด้อ
โอ้ยเขาเอาของแม่เราบ่ดีบ่
บ่เขาแม่
โอ้ยฝังวันนี้แม่ให้เทบ่ได้เด้อครับ
แล้วสิมักปั่นจักรยานพี่น้อง
แม่นครับ ทึ่งกับเมียกับบ่มีเมียกินบ่ทู่ใจ อังทางที่อยู่
ปลาทูบ่สดบ่
เออปลาทูไก่กินปลาทูสด
เขาเจ้าหักคอเรียบร้อยเนาะปลาทูเนาะ
โอ้ มันต้องตีความหมายให้มันออกได้เนาะ
เอาทุกคนมาโอ้ยตนซ่าเราเนาะ
หน่อไม้เอามาสดๆเมื่อเช้านี่ได้พี่น้อง
กินน้ำไหม
หน่อไม้เลี้ยงกูไว้3กอ ได้กินแล้วได้
ยังว่าเขาบอกอีหลีอยู่นี่ตนซ่าแล้วเนาะไอ้เริ่มมันหนาวอยู่สัตว์เลยเนาะ โอ้ย
ไปย้อนเดี๋ยวเอาเด้อ
โอ้ย
หน่อไม้กับแก้วแก้วแมงดาเฮาเดียวหมดเลยพี่น้อง
คนสีกปลาแดกอยู่ผู้เดียวเดียวครับนี่ไหมแสบปลาแดก
ก็สีน้ำอยู่ไอ้ไม่ทัน
ท่านไม่เวลา
ได้มือว่าง
ตอนนั้นเมิดยังอยู่ด้วยนี่
บ่เดี๋ยวเกินเบิดกัน โอ้ย
กินหมดแล้วบ่
คุณว่าดีเด้ ถ้าเป็นเด็กหน่อยนะ
สี่วันอดีตรักมักสาว
บ่ล่ะ
นึ่งปลาดุกใหญ่นี่มัน
คู่กับ
มองหนังมันยิ่งแสบเนาะมันมันดี
มันไงมันหน่อยหยาบมันสนพลอยเนาะ
แม่นไอ้
คนคือหยาบ
หอมมันนึ่งไก่
สาวเกษียณสาวคู่เกษียณทั้งขา
ครับดูแลเบิ่งแย่งกันเด้อครับ
ดูแลเบิ่งแย่ง
เมียบ่มี
สำเร็จนะเด้อ
เมียทุก
แต่ว่าช่วงนี้คนไม่ได้ถีบดอกน้อย
ห่วยโยงาดด้วย บ่ถีบกับปั้นเล่นอยู่
บอกฟันไม่หอดใจนี่
ปั้นก็ไปกับมาอยู่นี่ล่ะซ่อมไปตลอดอย่าง
หน้าจอมทองเนี่ย
จอมทองเนี่ย บ่มีเวลาเด้ ซ้อมเลย
ยามเข้านาปลาแล้วพี่น้องเพิ่นสิตั้งแก๊งไว้เป็นชมรม
ตลอดบ่มีตลอดล่ะมีงานปั้นมาไปหมู่โทรหากันก็ไปเป็นกลุ่มเป็นก้อนโอ้ยบ่ธรรมดาเด้มันมี
ตอนเพิ่นไปเก็บแต่ละเป็นแต่อ่อนเนาะไข่จุลุ
ปั้นหมู่
จุลุปานนั้นไข่ไก่
นี่ว่าต่างมันภูมิใจมองเลยในหมู่เป็นครูเป็นข้าราชการนี่แหละ
ทั้งว่า
เป็นผอ.
ขอคุณครูเกษียณอายุ
ด็อกเตอร์ขี่รถให้เขาขับรถให้เขานั่งตัวคือเบิ่งภูมิใจขนาดไหน
จงภูมิใจเถิด
เออบัดสิไป ปั้นก็มารับหอนเฮียนไปปั้นแล้วกลับมามาส่งหอนเฮียน รับเด้ตัวคือเบิ่งอ่ะ
เอาก็อ้ายก็เขาเจ้าก็แพงเนาะ
ไอ้ผัดหัวซีหนึ่งบ่
ก็จังว่า ฮะ
ไอ้ผัดหัวซีหนึ่ง
ปตีหนึ่งก็จะยังกบเป็นหมู่เป็นพวกเป็น ม่วนปุ๊บ
ถือว่าบุญ
แพงที่จะไปเรียนกศน.
มันบ่มีคนในนักปั่นมีแต่ข้าราชการแม่นนะ
หลายสายยาวตัวนั้น
เพิ่นสอนขอบพระคุณเพิ่นอยู่เด้
โชคดี ครับก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านเด้อครับที่ติดตามเป็นกำลังใจมา
อาจารย์ ครับ
อ้าย
ตลอดครับ
โอ้ยปลาแดกเอ้ย
นี่แต่แนวแซ่บๆครับมื้อนี้มาเด้อพี่น้องมาแซ่บๆนำกันนะครับ
ปลาแดกบ่น้อยผมสีกไว้ตอนต้นนึงเลยเด้ออีกตอนนึงจะสีกอยู่ครับนี่
ก็
เอายังยกขึ้นสูงหลาย
ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับ
แซ่บจับกับปลาแดก
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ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 โอ้ย ครับเดี๋ยววิ่งกระแลดมึง มันเป็นหยังก็ได้เลียเหนียวมือวะปลาแดกนี่
เอา คันสียามใดบ่ได้เรียนบ่แล้วเลยอ้าย
มันเป็นยังไง
มัน
ตัวเนาะไอ้แม่บอกบ่ ไอ้แม่สอน